สวัสดีค่ะ น้องรัชจะมาเล่าเรื่อง ชีวิตของ ผู้หญิงเก่ง หัวใจแกร่ง ผู้หญิงเก่งหัวใจแกร่งนะคะ ผู้หญิงน้องรัชไปเจอคุณยายท่านหนึ่งอายุ 82 เก่งมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆเข็นรถเข็นขายของนะคะยังแข็งแรงมากข้ามถนนได้รถเข็นแบบขายของอะค่ะ ตามแบบที่ต่างๆเลยแถว ที่คุณยายเข็นก็คือเขาขายทุกวัน เขาหยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่งคุณยายเขาเก่งมากเลยนะพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าคนไหนท้อ มาดูคุณยายเลยค่ะ มาดูคุณยายเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ย ตอนนี้เรากำลังท้อเนาะกำลังแบบท้อกับชีวิตหรืออะไรแบบกำลังเหนื่อยกำลังล้า มาดูคุณยายเป็นตัวอย่างแล้วผู้หญิงคนเนี้ยเขาอะถึงอายุ 82 แล้วเขาก็ไม่เคยแบบ ที่จะแบบท้อในการแบบทำมาหากินแบบทำงานทำหน้าที่สุจริตขอให้เป็นคนดีของเนาะ ทำ ขายของอะเข็นรถเข็นหนักๆโอ้ แล้วต้องตื่นแต่เช้า มาทำ อาหารเอง แล้วก็ซื้อขนมเป็นบางส่วนเล็กๆน้อยๆที่เหลือกับข้าวเนี่ยมาทำเอง ต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืดมาทำกับข้าวแล้วก็มาเข็นขายจนกว่าจะหมดที่ทำ ทุกวัน คุณยายเขาหยุดเฉพาะวันอาทิตย์ ทุกคนมาชมคุณยายแล้ว เอาไว้เป็นแรงกำลังใจแรงบันดาลใจอย่าท้อกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังท้อว่า เฮ้ยทำไมฉันเหนื่อยจังเลยทำไมฉันท้อจังเลย มาชมคุณยายด้วยกัน แล้วเราจะมาเป็นกำลังใจให้กันและกัน เป็นพลังใจให้กันนะคะ อย่าท้อ อายุ 82 ปี เราไปรับชมกันเลยค่ะ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณยาย
จ้ะ 82อ่ะ
อายุ 82 คุณยายยังแข็งแรงมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆจะเอาไว้ก่อนค่ะคุณยาย
ดูเลยลูกล่มนะลูกล่ม
นี่ค่ะคุณยายอายุ 82 แล้วคุณยายเข็นรถเข็น พุ่มพวงค่ะ มีทุกอย่างนะคะ แล้วคุณยายเขาขายทุกวันเลยใช่ไหมคะคุณยาย
จ้าเว้นวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
หยุดวันอาทิตย์ มาดูนะของคุณยายเขามีอะไรมั่งพี่ๆเพื่อนๆ
นี่
นี่ รถเข็นคุณยายรถเข็นพุ่มพวงนี่ร่มน้องรัตนะคะ
ค่ะ
นี่ทุกอย่าง น้องรัตก็อุดหนุนกับคุณยายเหมือนกัน นี่ค่ะ มีขนมจีนด้วยนะคะขนมจีนอะไรคุณยายคุณยายเปิดหม้อดิคะคุณยายขนมจีนเอาอะไร
มีน้ำยาป่าจะหมดแล้ว
อันนี้น้ำยาปลาจะหมดแล้วขายดี
อันนี้กะทิ
อันนี้น้ำยากะทินะคะ
อันนี้น้ำพริก
อันนี้น้ำพริกค่ะ น้ำพริกซึ่งหาทานยากมากเลย
จ้า
นี่ค่ะ คุณยายอายุเท่าไหร่นะ
82
82 แล้วคุณยายเข็นขายช่วง ถ่ายยูทูบค่ะคุณหมอนี่ค่ะนี่คุณหมอนะคะคุณหมอที่โรงพยาบาลนี้คุณหมอน่ารักมากเลยนะคะนี่คุณยายขายอยู่ตรงไหนบอกพิกัดเลยนะคะ
ตอนนี้อยู่ศูนย์ไง หมอวิรัตจะรู้จัก
ใช่คุณหมอเขาน่ารักมากเลยนะคุณยาย
จ้าป้ามาขายเขาปลดเกษียณไปหลายคนแล้ว
ใช่อันนี้คุณยายขายอยู่ตรงไหนอ่ะบอกเลยค่ะยาย
ตอนเช้าอยู่ซอยร่วมมิตรค่ะ
จ้ะตรงไหนอ่ะเงยหน้าขึ้นมองกล้อง
ตรงริมประปาน่ะ
เหรอตรงไหนอีก
อยู่ตรงบ้านมันยุทธ แล้วก็ไปอตก.แล้วก็มานี่
เหรอไปตลาดอตก.ด้วยเหรอ
จ้า ไปตรงขายดอกไม้อ่ะต้นไม้แล้วก็กลับ
อ๋อ เหรอคะ
แล้วก็มาเข้าศูนย์11เนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นซอย6ซอย6 แล้วไปเจริญพร12จอดอยู่ตรงนั้นน่ะจอดอยู่ตรงส้มตำอ่ะมีส้มตำ
อืม อืม คุณยายเข็นไปเองเหรอคะเนี่ย
เห็นเองลูก
เหรอแล้วตื่นตั้งแต่กี่โมงคะคุณยาย
บางทีก็ตี 3บางทีก็ตี 2:30
แล้วทำเองไหมคะเนี่ยทำเองไหม
ทำเองน้ำยาป่ากะทิแกงทำเอง
ทุกอย่างทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
จ้ะมีแต่รับขนมก็
เหรอเดี๋ยวนี่ขายมานานหรือยังเนี่ย
นี่ จะ40-50 ปีละ
เหรอ คุณยายจะห่วงร่มหนูมากเลย <laughs> หนูก็
ไอ้หนูนี่ล่ม นะหรือว่าไปละเดี๋ยวลูกรักเลย
ใช่ใช่คุณยายแข็งแรงมากเอาไปยายเข็นเข็นเข็น
ไอ้หนูล่ม
เดี๋ยวนี่แหละหนูก็ออกไปกับคุณยาย นี่ไปคุณยายเข็น
นี่ตอนนี้มันเบาแล้วล่ะตอนเช้าหนักเต็มเลย
เหรอ เหรอนี่
จ้ะมีแกงเขียวหวานหม้อนึง
อายุ 82นะคะคุณยายอายุ 82
แล้วก็มีแกงเขียวหวานหมูผัดเผ็ดอะไรเนี่ย
เหรอคะ
จ้ะ
แข็งแรงมากเลยทุกคนนี่เห็นไหมนี่แบบอย่าง
นี่แล้วนะ นี่ก็คือไข่ป้าประจำ
คุณยายที่เก่งมากเลยนะเนี่ยแบบดูเข็นเข็นเข็นไปคุณยายตามตา
จ้า
ม
ไอ้หนูอยู่ไหนอ่ะ
ขายดีทุกวันเลยเหรอคะคุณยาย
ก็ เหลือแต่ขนมแห้งๆนอกนั้นก็หมด
เหรอ กับข้าวนี่แสดงว่าทุกคนได้ชิมแล้วนี่คือติดใจฝีมือคุณยายเลยใช่ไหมคะ
จ้า ไอ้หนูอยู่แถวไหนอ่ะ
หนูว่าอยู่ เนี่ยค่ะอยู่แถวๆนี้แหละอยู่คอนโดลุมพินีเพชรนี่แหละ
อ๋อคนดู
ใช่ทุกคนถ้าเกิดซื้อยายนี่เขาจะรู้จักยายใช่ไหม
รู้จัก
เขาก็จะซื้อประจำเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าอาหารแบบทำอร่อยก็คือจะมีเจ้าประจำเลยเนาะยายเนาะ
มีป้าคนเดียวที่ขายในที่เนี่ย
เหรอ เหรอ
นอกนั้นเขา เลิกกันหมดแล้ว
แล้วต้องเข็นข้ามถนนไหมคะเนี่ย
ข้ามไปเซเว่นฝั่งนู้น
เหรอ
เซเว่นฝั่งนู้นซอย 6แล้วก็ไปทะลุเจริญพร
ว้าวดู นี่ผู้หญิงแกร่งนะคะผู้หญิงแกร่งอายุ82แล้วนะคะ นี่ยังไม่ท้อเลยนะคะ ยังไม่ท้อ
ยังไม่พอ
เก่งมาก คุณยายที่น่ารักค่ะ
เอาหนูล่มไปเดี๋ยวป้าเอาเรื่อง
<laughs> คุณยายห่วงร่มหนูมากเลย <laughs> ไหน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 
ป้าเดี๋ยวถ้าลืมของไว้ในรถแล้วป้าขึ้นมา
ไหนไหนไหนเห็นตรงไหนอ่ะ
ข้ามนี่เข้าซอยโน้น
ข้ามดีๆนะยาย
จ้า
บาย ขายหมดเร็วๆนะ
จ้าขอบใจจ้า
บายบายจุ๊บจุ๊บ ยายเก่งมากเดี๋ยวเรามาดูคุณยายเข็นข้ามถนนกันนะพี่ๆเพื่อนๆเรามาส่งใจ เรามาส่องใจคุณยายข้ามถนนกัน <laughs> คุณยายเก่งมากเลยอ่ะ อายุเท่าไหร่อายุ82อ่ะเก่งมากเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตมากเลย นั่นเป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยนะ
นี่เหรอ
แป๊บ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  ลูกค้าประจำเห็นไหมเห็นไหม ขณะนี้เขานี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็ยังซื้อเขาจะมีลูกค้าประจำ
แกก็อร่อยลูก
ข้าวแกงเขาก็คนเยอะนะ
นะ
ข้าวแกงพี่เขาคนเยอะมากเลย นี่ตอนเย็นน่ะร้านเนี้ยข้าวแกงพี่เขาคนเยอะมากเลยนะ
จ้าข้าวแกงเยอะเขาทำอร่อย
จริงอ่ะทุกคนเห็นไหมเขายังมาซื้อขนมจีนคุณยายอ่ะแสดงว่า คุณยายทำอร่อยใช่ไหมคะพี่ เห็นไหมเห็นไหม แล้วข้าวแกงพี่เขาตอนเย็นอ่ะคนเยอะมากเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมว่าพี่เขาขายอะไรมากคนต่อแถวยาวมากเลยและเห็นอยู่เดี๋ยววันหลังรัฐมาขอถ่าย คลิปหน่อยนะคะพี่ขออนุญาตลงนี่เห็นไหมคุณยายเขาจะน่ารักมากเลยนะ
จ้า
นี่ผู้หญิงอายุ82เก่งและแกร่งที่ไม่ยอมแพ้แล้วค่ะกับ การที่จะทำมาหากินทุกคนต้องทำเป็นแบบอย่างคุณยายนะคะคุณยายที่น่ารักมากเลย นี่ค่ะขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านมารับชมอย่าท้อกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่
อายุ2 3
กำลังเครียดหรือว่า กำลังท้อสู้นะคะดูคุณยายเป็นตัวอย่างได้เลยนี่ผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่ง อายุ82ก็ไม่ท้อในการทำมาหากิน
ไปแล้วค่ะ
ไปคุณยายรวยๆเฮงๆปังๆ